สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับอ่าพี่น้องที่ได้รับลอบปลากระทิงลอบปลากดนะครับก็ เป็นจำนวนมากกว่ายี่สิบ <laughs> นะครับ ตอนนี้ทั้งลอบเก่าลอบใหม่นะครับอ่าลอบเก่ายิ่งเก่ายิ่งหมันนะพี่น้องที่ได้ลอบเก่าไป บ่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะว่าบ่นูเฮ็ดบ่ทัน แต่ว่าลอบเก่าอ่ะหมันนะครับ แล้วที่นี่นะครับบ่นูมีความเป็นห่วงว่าพี่น้องอาจสิคันไม้คันมือ <laughs> นะครับ อยากดักนะครับ อยากลองดักเอ้ยมันสิถืกบ่เนาะนะครับ สำหรับลอบปลากระทิงนะครับลอบปลากดเทือนนะครับ อ่าเฮาสิดักกันตอนน้ำไหลนะครับ แล้วที่นี่ตอนเนี้ยส่วนใหญ่น้ำสินิ่งแม่นบ่นะครับ อ่ายกเว้นภาคใต้ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ ยกเว้นภาคใต้ดักได้เลยครับ ตอนนี้ภาคใต้ลุยเลยนะครับ แต่ว่าภาคอื่นๆที่น้ำนิ่งนะครับน้ำบ่ไหลนะครับ อ่าบ่าวนุเลยมีความเป็นห่วงว่า พี่น้องที่ดักในน้ำบ่ไหลมันสิ ถูกบ่เนาะ บัดนี้เลยสิพาไปเบิ่งอ่า เบิ่งนำกันนะครับบ่าวนุก็นี่เป็นปีแรกที่บ่าวนุสิดักน้ำนิ่งแบบนี้ เดือนนี้นะครับ บ้านบ่าวนุนี่น้ำหยุดไหล แล้วก็ค่อยบกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นสูบน้ำเฮ็ดนาปังกันนะครับ อ่า ปกติแล้วนะครับลอบปลากระทิงนะครับ นอกจากดักปลากระทิงได้ เฮาดักกุ้งได้นำนะครับ โดยการเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อ อ่า ลำนะครับลำขั่วน้อยๆนะครับพอหอมๆแล้วก็ผสมกับหัวอาหารปลาดุก อ่าแล้วก็ ปั้นใส่กันนะครับ ปั้นใส่กัน แล้วก็น้ำปลาร้าหน่อยนึง น้ำปลา สิหลายๆเติบ ถ้าเป็นทิพรสจะดีมาก <laughs> นะครับมันหอมนะครับ อ่านั่นแหละนะครับเฮาก็ผสมส่วนผสมแค่เนี้ยเอาแค่นี้เลยพี่น้องให้มันเข้ากันปั้นเป็นก้อนตากแดดไว้ อ่ามื้อใดมื้อนี้เฮาใส่ มื้อนี้เฮาใส่แต่อย่าเฮ็ดหลายนะเฮ็ดประมาณ สองสาม เทื่อนะครับเฮาดัก สองสาม เทื่อเนี่ย สาม สาม สองสามมื้อนะนะครับ แล้วเฮาไปตากแดดไว้ เฮาก็เก็บไว้ได้แต่ถ้าเลยหันไปมันสิเป็นรานะครับแต่เลยหันไปพี่น้องต้องเอาใส่ตู้เย็นเนาะ มื้อนี้ครับบ่าวนุสิเอา ดักทั้งกุ้งดักทั้งกระทิงให้พี่น้องเบิ่งนะครับโดยที่มีอ่า อาหารกุ้ง ที่ว่าไปว่าหันสูตรที่ว่าไปว่าหันแล้วก็ไส้เดือนนะครับใส่เข้าไป เพราะว่าลอบกระทิงนี่ออกแบบมาให้เฮาใส่เหยื่ออยู่แล้วนะครับ แล้วนอกนั้น ดักยังได้อีกบ่วะนุ ดักได้ครับดักปลาไหลก็ได้พี่น้อง อยู่ที่เหยื่อนะครับปลาไหลมักอันใดพี่น้องจัดเลยนะครับ อ่าถ้าเป็นไส้เดือนให้เฮาสับก่อน สับไส้เดือนให้มัน อ่ามีเมือกข้าวออกมาเต็มๆนะครับแล้วเฮาก็เอาผ้า ผ้าห่อผ้าเขียวห่อเลยนะครับให้กลิ่นคาวมันออกได้เต็มๆนะครับเฮาสับให้ สับให้มันขาดนะนะนะครับแล้วกลิ่นคาวมันสิหลายนะครับ อ่าเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเฮาค่อยว่าไป ดักปลาไหลได้แล้วดักหยังได้อีกดักกบก็ได้พี่น้อง ได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าลอบกระทิงนี่ออกแบบมาให้เฮา ใส่เหยื่ออยู่แล้วนะครับใส่เลยนะครับอยากดักหยังดักเลยนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้เฮาไป ดักกุ้งกันก่อนเดี๋ยวบรรลุสิพาพี่น้องดักกุ้งนะครับ ก็เป็นมื้ออื่นเช้าเลยครับมาเบิ่งนำกันนะครับ ไปครับลุยครับ มาแบบนี้นะ เนี่ยครับ ปั่นเป็นก้อนนั่นเสียนะครับ แล้วเอาผ้าเขียวห่อนะครับ รำ รำหัวอาหารปลาดุกอ่าแล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าจักหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็เหยื่อ กระทิงเฮา นี่นะครับเอา ไส้เดือนใส่ลงไปแล้วนะครับกับ เหยื่อกุ้งเอาแขวนไว้จั่งซี้นะพี่น้อง แขวนไว้จั่งซี้ แขวนไว้ข้างบนจั่งซี้นะครับอันนี้ปากลอบ แขวนไว้ข้างบนแบบนี้ ส่วนไส้เดือนใส่ไว้ข้างในพุ่น นะครับ หมายก็แบบนี้นะครับมื้อนี้ อาจจะรกๆหน่อยนะครับน้ำบ่ไหลนะ น้ำนิ่งสนิทใสติงลิงนะครับ <laughs> ไป ใส่กันครับ หลังนี้ดักกุ้งอย่างเดียว นะครับบ่มีไส้เดือน โอ้ได้อยู่ได้อยู่ หลังแรกบ่ปานใดนะครับ มาเบิ่งหลังที่สอง ได้อยู่แต่บ่ปานใด ดูหลังที่สอง โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้คั่วอยู่ ตำใส่บักกอกครับ โอ้ปลาบู นี่ <laughs> ปลาบูคือเก่า บ่ทันเอาครับมันยังบ่ทันได้ใส่พี่น้อง กระปู นี่นี่กระทิงน้อยครับ อ่า ก็ยังว่าลอบปลากระทิง <laughs> โอ้ เหลือแต่รุ่นนี้แหละพี่น้อง เอาไว้เจอกันปีหน้าเนาะ นะครับปีหน้าเขาจะได้บ่ เขาจะได้มีปลากระทิงให้ดักเนาะพี่น้องเนาะ ไป บ่เอานะครับ ให้เบิ่งอีกอ่า สองหลัง ครับพี่น้องครับหลังนี้ ใส่ไส้เดือนน้ำพร้อมนะ เป็นต้นไม้ล้มลงมา บ่หนาครับ ตีอย่างเดียวคือมันบ่หนา ถ้ามันหนานี่ผม <laughs> ผมว่ามันสิมั่นใจอยู่แต่ว่ามันบ่หนานะครับไม้บ่หนา แค่ต้นกระโดนนะครับต้นกระโดนล้มลงมาซื่อๆ โอ้ โอ้ <laughs> เอา อะนะครับลุ้นนำกัน สิมีกระทิงได้ต้มบ่น้อ เฮ้ยเห็นบ่ครับพี่น้องครับ เขาครับ โอ้ปลาบูถูทุกหลังเลย <laughs> เนี่ย ว่าแต่มีไส้เดือนพี่น้องเอ๋ย นะครับว่าแต่มีไส้เดือน เดี๋ยวแกะให้เบิ่ง แต่ว่ามันบ่หลาย ถือคือเก่าแหละแต่มันบ่หลายนะครับ ปลาบูนี่ถูทุกหลังเลย บ่พลาดจักหลัง เนี่ย พี่น้องปลาบูอีกแล้ว <laughs> ปลาบูอีกแล้ว เอ้ย นี่กระทิง รุ่นเนี่ยยังพ่อยังพ่อเอาอยู่นะ พี่น้องถ้ารุ่นเนี่ย แต่ถ้ารุ่นเนี่ยผมบ่เอานะ นะครับ ความจริงถ้าเป็นปลารดนี่บ่รอดเด้เนี่ย รุ่นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปลารดนี่เขาจะเอาเบิดนะ แต่ว่า ถ้าเป็นปลาหลาดปลากระทิงเนี่ยส่วนมากสิบ่เอามันตัวน้อยนะครับ ผมก็บ่เอานะครับเอาไปเจอกันปีหน้ารุ่นเนี่ย ปีหน้าก็สิโตใหญ่เติบนะ เดี๋ยวเอาขึ้นไปปล่อยก่อน อ่าบ๊ายบายปีหน้าเจอกันนะจ๊ะนะจ๊ะ ปุ๊บ ตัวนี้เอาอยู่ ปรากฏหน่อย <laughs> ปรากฏหน่อย อันไหนบ่เอาปล่อยมันไป เฮ้ยไปกุ้งแล้วครับพี่น้อง เหลืออีกหลังนึง กุ้งไป ปนใส่บะกอก นะครับหนานี่ต้องกิน ปนกุ้งใส่บะกอกนะครับพี่น้องไป อีกหลังนึงอยู่พูน อ่ามาเบิ่งหลังสุดท้ายครับ หลังนี้ก็ใส่ไส้เดือน ใส่ไส้เดือนอยู่สองหลัง นะครับ ถ้าจะใส่กลางวังก็อยากได้กุ้ง <laughs> นะครับ ความจริงเฮาใส่กลางวังใส่ไอ้ ใส่ให้มันติดขอน โอ้หลังนี้เขากุ้งหลาย กุ้งหลายครับหลังนี้ครับ โอ้หลังหลังลูกโขบมัน นี่เป็นไงพี่น้อง กุ้งครับ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ เออหมูดำๆนี่กุ้งหยังพี่น้องครับ เบิ่ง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 กุ้งตัวดำๆนี่กุ้งหยังเอา หึ มันคือดำ กุ้งกุลาดำติ <laughs> แม่นบ่ หึ มันกุ้งหยังครับ ดำปื้อเลย อืม หมู่นี่ เหมือนจะเป็นกุ้งฝอยแต่ตัวใหญ่นะครับ กุ้งแม่น้ำกุ้งฝอยแม่น้ำ ตัวใหญ่ เบิ่ง นี่ตัวใหญ่ๆ สรุปว่า มันก็ถือคือเก่าล่ะครับปลากระทิงแต่ว่า มันก็สิบ่คักใจคือจั่งหน้าน้ำเนาะ ก็สิพอได้กินอยู่นะครับ ความจริงนะเฮาวางลงในขอนนะครับ ถ้าเฮาสิเอาปลากระทิงอย่างเดียวบ่เอากุ้งนะถ้าสิเอาปลากระทิงอย่างเดียวเฮาวางลงข้างขอนเลยนะครับอันนี้บ่นู อ่าหวังหวังกุ้งนะครับหวังกุ้งน้ำพร้อมเลยเอาใส่เดือนใส่ ไว้น้ำพร้อมเผื่อมันมีกระทิงอยู่แถวเนี่ยนะครับมันสิได้ได้กระทิงนำนะ นะครับก็เลยเฮ็ดแบบนี้แต่ความจริงอะ นาเนี่ยนะครับเฮาวางติดขอนเลย เดี๋ยวมือหลังนะครับครับพี่น้องครับ ตัวเดียวเอง ปล่อยมันไปดีกว่าโอ้กุ้งเต็มท้องเลย <laughs> ปล่อยมันไปเนาะนะครับ ตัวเดียวเดี๋ยว ปีหน้าจะมาเจอกันไป ปึ๊บไปแล้วครับ ได้กุ้ง ถ้าได้กินกุ้งมานี่ นะครับ ใส่รอฟังใส่รอฟังก็ สิบ่ค่อยดีปานใดดอกถ้าเอาปลาหลาดนะ นะครับ ได้อยู่ประมาณ ครึ่งโลหรือเกือบ หกขีดเจ็ดขีดพูนละมั้งนี่นะครับ ตัวใหญ่ นี่ก็ พาพี่น้องมา อ่าฮู้วิธีในการใส่ลอบกระทิงให้มัน ได้หากินได้เบิดปีนะครับ พี่น้องซื้อไปคันไว้คันเมื่ออยากดักนะครับ ดักกุ้งก่อนก็ได้คันน้ำบ่ไหลนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเฮาฮู้จักว่าหม้องเนี่ย มันมีตอนะครับเฮาดักเลยได้แน่นอนพี่น้อง ได้อีหลีนะครับ ตามนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับพาพี่น้องมา เบิ่งวิธีซื่อๆว่าเฮาสิหากินจั่งใดในการใส่ลอบให้มันได้ ทั้งปีนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวนุคือเก่านั่นล่ะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย